อ่าโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel นะครับ วันนี้เรามากันในคลิปอ่าแนะนำ deck profile กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ clan ของ Link Joker นะครับ วันนี้เรามากันในของ Star Vader Chaos นะครับ อ่าก็เป็นสาย Chaos นั่นเองนะครับ เป็น deck ที่เล่นเกี่ยวกับอ่าการกระชากมือลงมาในบอร์ดของอีกฝ่ายนะครับ มีทั้ง เอ้ยไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไร กระชากมือนะครับ ก็คือแบบอ่าเอามืออีกฝ่ายลงมาล็อกนะครับ ก็ใช้ตัวอย่างพวกเดดลูดแล้วก็ตัวเกียร์สามใบใหม่นะครับ แล้วก็เกียร์สอง promo เนาะ แล้วก็จะมีขุดหลุมมาล็อกได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัว คล้ายๆเกาะซามูไรนะครับไอ้ตัวนั้นนะอ่า โอเคครับ deck นี้ก็เล่นค่อนข้างจะง่ายนะอ่าถ้าปิด deck นี้จะเป็นตัวของ กูบอลนะครับกูบอลกูบอลดากอนใช่ไหม อ่าใช่ใช่กูบอลดากอนนะครับ ในการที่บวกพลังให้ rear guard ฝั่งเรานะครับ ตามการที่ถูกล็อกนะครับ แถวหน้านั่นเอง ก็จะแรงมากในการโจมตีนะครับอ่า deck นี้ไม่มีเจนเองครับ บอกไว้ก่อนผมไม่มีเจนเองนะ ก็จะใช้แบบเป็นแบบตัวพกง่ายๆหาง่ายๆครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ อ่าตัวนี้นะครับใส่อะไรบ้างที่เกซีนะเดดลูนนะครับ ใส่สี่ไอ้สามใบสามใบใส่สามใบนะครับทำไมถึงใส่สามเพราะว่าเออช่อง G โซน มันจะว่างช่องหนึ่งครับ จริงๆ อยากใส่ตัวของ แซด อาร์ นะ แต่รู้สึกมัน มันจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะมันเปลือง counter blast เลย deck นี้มันกินค่า cost เยอะนะครับอ่า แลกกับการที่เราได้เอามืออีกฝ่ายลงมาล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นค่า cost มันจะเยอะเป็นพิเศษเลย ก็เลยอ่าใส่เดดลูนมาสามตัวนะ เอามาหงายตัวมันเองก็ได้อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นก็เป็นกูบอลแล้วก็นะสี่ใบนะ ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ ใช้ในการปิดของเรานะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็น Chaos Universe อัสธานีนะครับสองใบนะ ก็ใช้ในการเเพิ่มมือนะครับ ในช่วงต้นเกมนะครับ ที่เรามือน้อยๆเนาะต่อไปเป็น Universe นะครับสองใบนะครับ ก็ล่างมือเหมือนกันครับตัวนี้ แล้วจีกาเดียนก็เป็นจีกาเดียนจาก อี บี นะล็อกแถบหลังหนึ่งใบนะครับปลดล็อกสองใบนะครับ มีการล็อกสองใบจั่วหนึ่งนะครับ soul blast จั่วหนึ่งแล้วก็เป็นจีการ์ดจาก เอฟ ซี นะ ถามว่าติดไว้ทำไมก็เอาไว้กันพวกอย่าง นูบาทามะก็ได้ หรือตัวของโกพาลาดินก็ได้นะครับ โกพาลาดินอย่างเฮลิออสไงเวลามันรีกลับไปใช่ไหมแล้วมันกดเฮลิออสตีเรามานะครับ เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาล็อกจีกาไอ rear guard ฝั่งเราแล้วก็ล็อกแถวหลังฝั่งเขานะครับ เพื่อลดพลังโจมตีของเฮลิออสลงนะครับอ่ะ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นตัวเกรดสามครับ เกรดสามใช้เป็นตัวของ Chaos Crisis นะครับสี่ใบนะครับ เป็นฐานของเราเลยนะครับ แล้วก็เป็น Chaos ใหม่นะครับ อ่า Chaos เอ่อ เคออสเบเกอร์โคนะครับ โคบอกว่า อ่า น่าจะโคแหละครับ ก็ อ่า จริงๆอยากใส่สี่นะ ตัวนี้เพราะว่ามันเล่นในการกระชากมือได้ดีนะครับ แต่ผมซื้อมาสองกล่องก็เลยใส่สองตัวนะครับ แล้วก็เป็น Chaos ร่างเก่าหนึ่งใบติดไว้เวลาใช้ตัวของเกียร์หนึ่งนะครับ อ่า soul blast เปิดเจหา Chaos ก็ออกมาเป็นตัวที่ค่า cost ได้เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคนะครับเจ็ดสามใส่แค่นี้เกียร์สองใช้เป็นตัวใหม่นะ อ่าเป็นตัวใหม่จาก อี บี นะครับก็เป็นตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพิ่มเพิ่มเพิ่มมือให้เราได้เหมือนกันอ่าเป็นตัวเพิ่มมือแล้ว อ่าเพิ่มพลังให้ตัวมันเองในรอบตีนะครับก็ ให้อีกฝ่ายไม่เอามือมาล็อกนะครับก็ตัวนี้มันจะได้จั่วฟรีแล้วก็ได้พลังด้วยนะครับตั้งหมื่นเก้าไอ้เป็นหมื่นเก้านะครับตีแล้วก็ใช้เป็นตัว promo นะครับ ตัว promo นี่เอ่อไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครไม่มีตอนนี้เดี๋ยวรอ ซี ดี มันรีนะครับมันจะแถมให้ในกล่องผมเห็นเห็นอยู่ข้างกล่องนะครับก็น่าจะแถมให้นะตัวนี้ก็ ใช้ในการล่างมืออีกฝ่ายลงมาเหมือนกันนะครับต่อไปเป็นตัวเกาะซามูไรนะครับอ่ะ ก็อย่างที่บอกเอาตัวนี้มันจะขุดหลุมอีกฝ่ายมาล็อกนะครับทำให้บอร์ดอีกฝ่ายมันไม่มีช่องว่างนะครับอ่ะ ในการลงอย่างพวกเอ่อที่จะปลดล็อกในช่วงใหม่ๆก็จะเป็นตัวของโนวาใช่ไหมที่มันมีคีบาวคูเกอร์ในการยัดและปลดล็อกได้แองแฟอย่างเงี้ยอ่ะปลดล็อกได้นะครับเราก็จะทำให้บอร์ดเขาเต็มด้วยสีดำนะครับทำให้เขาไม่สามารถลงมาได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็เป็นตัวของ เอ่อ อ่ะตัว boost หลังได้ครับตัวเกรดสอง boost หลังได้นะครับมีการล็อกอยู่หนึ่งใบก็ใส่สามใบนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของโฟตอนหนึ่งใบนะเอาไว้ อ่าเวลาค่าคอร์สเราหมดเนาะแล้วอีกฝ่ายมีบอร์ดล็อกก็สามารถล็อกได้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะแบบนี้ก็ค่าคอร์สค่อนข้างจะกินเยอะนะเด็คนี้จริงพูดตรงเลยว่ากินเยอะมากนะครับอ่ะ ต้องใช้แบบอ่าคุ้มค่าครับอ่าต่อไปเกมหนึ่งก็เป็นตัว boost hit อ่าโอเมก้าล็อกครับแล้วก็เป็นตัวเกรดหนึ่งที่คนเขาก็ไม่ค่อยใส่กันนะแต่ผมว่ามันเท่ดีใส่มานะครับจริงๆจะมา combo กับเกรดสามใบใหม่นะ ก็ อ่าเกรดสามใบใหม่ก็คือถ้า hard เราเป็น Chaos ใช่ไหมแล้วมันถูกทิ้งจากมือเนี่ยเราจะอีกฝ่ายต้องเอามือหนึ่งใบมันลงมาล็อกนะครับตัวนี้มันก็บอกว่าเวลามัน boost เนี่ย เอ่อเราทิ้งมือหนึ่งใบนะครับเพื่อจั่วหนึ่งใบนะครับก็เนี่ยไว้ใช้ combo นั้นเหมือนกันครับ combo ทิ้งมือนั่นเอง อ่าไม่ใช่หนึ่งใบมีสองใบครับก็ สองใบหรือมากกว่าเวลามัน boost เนี่ยเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบนะครับเพื่อจั่วหนึ่งใบแล้วมันจะบวกสองพันนะครับแล้วก็ จะใช้ combo กับตัวเกียร์สามนั่นก็คือเอ่อเมื่อมันถูกทิ้งแล้วฮะเป็น Chaos นะครับหนึ่ง soul blast อีกฝ่ายเอามือมาล็อกหนึ่งใบนั่นเองนะครับอ่าโอเค แล้วก็เป็น ทิ้ง stride ของ Star Vader ครับอ่า ใส่สี่ใบนะครับ แล้วก็เป็นตัวอ่าตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับในการช่วยเติม soul และหงาย dam นะครับใส่สี่นะครับไม่เป็นไรไม่มีตอนนี้ตอนนี้รู้สึก เอ่อมันหาได้แค่ จี บี ที ศูนย์ห้า ใช่ไหมแต่ใน ซี ดี มีรีนะครับเดี๋ยวรอ ซี ดี ออกมาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับเป็น deck ซี ดี บวก อี บี อะไรแบบนี้นะครับอ่าจะได้เล่นง่ายๆครับ ก็เป็นสี่ใบนะ พี จี พี จี ก็เป็น พี จี Star Vader นะครับสี่ใบแค่นี้แหละเก่ง ต่อไปเป็นตัวของ trigger นะก็คีย์แปดนะครับคีย์แปดคีย์แปดใบเป็นคีย์ธรรมดาสี่ใบนะครับคีย์ติด Star Vader สี่ใบครับ แล้วก็เป็นคีย์วนกองของ Star Vader ก็สี่ใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ draw trigger สี่ใบนะครับแล้วก็เป็นตัว heal trigger ครับ Heal trigger จริงๆใส่เป็น heal หงาย dam นะครับไอ heal heal บายตัวเองนะครับ heal บายบายตัวเองกับบาย heal ใน drop อีกหนึ่งใบนะครับหงาย dam หรือ soul charge นะครับจะเป็นตัวคืนค่าคอร์สให้ deck เรานะครับก็ จริงๆใส่สี่แต่ซื้อมาสองกล่องที่บอกก็เลยมีสองใบนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ตัวเริ่มก็ใช้เป็นคาร์บอนนะครับอ่าถ้าไม่มีก็ใช้ตัวเปิดเจ็ดหา Chaos นะครับแล้วก็ถ้ามี unit ที่ถูกล็อกก็ล็อกได้อีกหนึ่งใบนะครับตัวนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเค เดี๋ยวไปดูกันที่ skill ครับแต่ละตัวนะครับ มาเริ่มกันที่เกรดสี่เดดลูนนะครับ ก็ skill นะครับบอกว่า เอ ซี ที Vanguard นะครับ once per turn gen สามนะครับหนึ่ง soul blast เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G zone ของคุณหนึ่งใบทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับถ้าหากคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ด คู่แข่งเลือกการ์ดเกรดสองเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่าคู่แข่งเลือกการ์ดสองใบจากมือตัวเองนะครับนำมาวางไว้บนช่อง rear guard ที่แตกต่างกันในสภาพล็อกครับจากนั้นนะครับ ถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone คู่แข่งมีสี่ใบหรือต่ำกว่านะครับเลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งหนึ่งใบคู่แข่งนำการ์ดไปนั้นเข้าสู่ damage zone ในสภาพคว่ำนั่นเองครับก็ใช้กันพวกกีเซ่ได้ด้วยนะครับตัวนี้อ่า อ่าไม่ใช่กันกีเซ่ดิอ่ากันกีเซ่ถูกแต่กันลงเซรอสนั่นเองครับต่อไปเป็น อัตทานี่นะครับก็เฮกบอกว่า auto หนึ่ง soul blast เลือกหงายการ์ดที่มีคำว่า Chaos นะครับในชื่อการ์ดที่คว่ำอยู่บน G zone ของคุณนะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่องเอ่อ vanguard นะครับถ้าคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองสองใบนะครับล็อก unit เหล่านั้นนะครับถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกการ์ดสองใบได้นะครับคุณจั่วสองใบ เลือก unit ของคุณสองใบนะ unit เหล่านั้นพลังโจมตีบวก สองพัน จนจบ turn นั่นเองครับ อ่าโอเคก็ใช้เป็นตัวเพิ่มมือต้นเกมนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของ กูนบอดากอนนะครับก็เทคจะเป็น เอ ที ที Vanguard once per turn นะครับหนึ่ง soul blast เลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับมันที่คว่ำหน้าอยู่ใน G zone นะครับถ้าคุณมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะคู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองนะครับหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone คุณนะครับล็อกการ์ดเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ก็มาใช้หลังเดดลูดนะครับในการลากมือมาแล้วปลดล็อกใช่ไหมเราก็ใช้ตัวของกูบอลนะครับมาล็อกต่อแล้วเทคล่างก็เป็นคอน Vanguard gen สามครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับได้รับพลังโจมตี สามพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งนั่นเองนะครับอ่า ต่อไปเป็นตัวของ Chaos Universe นะครับเป็นตัวเก่านะครับก็ใส่สองใบนะครับเฮกก็บอกว่า เอ ซี ที Vanguard once per turn นะครับหนึ่ง counter blast อ่าเลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับมันที่หงายหน้าไอ้ที่คว่ำหน้าอยู่บน G zone นะครับ ถ้าคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดนะเลือกการ์ดไอ้เลือกช่องที่ว่างอยู่ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งช่องนะครับคู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบนำการ์ดลงช่อง rear guard ในสภาพถูกล็อกนะครับ ถ้าในช่อง G zone ของคุณมีการ์ดหงายหน้าอยู่สองใบหรือมากกว่านะครับเลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบนะครับนั่นเองอ่าโอเค ต่อไปก็เป็น G Guardian ครับเป็น G Guardian ปลดล็อกอ่าปลดล็อกการ์ดสองใบ shield บวกหนึ่งหมื่นนั่นเองครับ อ่า จริงๆมันจะเป็นปลดล็อกไม่เกินสองใบนะครับตัวนี้ อ่าแต่ถ้าปลดล็อกสองเราจะได้ shield บวกหนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับ จากนั้นก็เป็น G Guardian ของ อ่า G Guardian ใบนี้นะครับ บอกว่า auto หนึ่ง soul blast นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian อ่ะ ถ้าเกิดจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกมี อ่าสองใบหรือมากกว่าหรือมากกว่าใช่ไหม อ่า คุณสามารถ จ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งใบนะครับ อ่า อ๋อ ไม่ได้บอกของคู่แข่งนะครับ ของเราสองใบก็ได้ มันบอกว่ามีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่สองใบนะครับ ตัวนี้ อ่า ต่อไปเป็นตัวจาก อี บี นะครับ ก็ ถ้ามันเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ เราก็หนึ่ง counter blast นะครับ คู่แข่งเลือกล็อกการ์ดแถวหลังตัวเองหนึ่งใบนะครับ ถ้าทำการล็อกก็ unit นี้ได้รับ shield บวกห้าพันจบการต่อสู้ก็เป็นบังคับล็อกนะครับตัวนี้ อ่า ต่อไปเป็น G Guardian จาก เอฟ ซี นะครับ เทคบอกว่า auto gen หนึ่งนะครับ หนึ่ง counter blast เรื่องไหน G Guardian ที่คว่ำใน G โซน ของคุณนะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง อ่า Guardian นะครับ คุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณไม่เกินสามใบนะครับ ล็อกการ์ดเหล่านั้นนะครับ ต่อจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกด้วยความสามารถนี้หนึ่งใบนะครับ คู่แข่งเลือกล็อกการ์ดในแถวหลังตัวเองหนึ่งใบนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค หมดละ ต่อไปมาที่เกรดสามนะครับ เกรดสามก็ Chaos Crisis สี่ใบอยู่แล้วนะครับ เป็นฐานของเรานะครับ ใช้เป็นฐานครับ อันนี้เอาไปก่อน โอเค Chaos Crisis สี่ใบนะครับ เทคบอกว่า auto vanguard หนึ่ง counter blast การ์ดที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือเมื่อ G unit ของคุณที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อพื้นฐานทำการ stride นะครับ คุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะครับ จากนั้น auto vanguard นะครับ เมื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งปลดล็อกนะครับ ถ้าใน turn นี้ยังไม่มีการ์ด เอ้ยถ้าใน turn นี้ยังไม่เคยมี unit ถูก retire ด้วยความสามารถนี้นะครับ คุณสามารถ retire unit ที่ถูกปลดล็อกนั้นได้ ถ้า retire ก็จั่วหนึ่งใบนั่นเองครับอ่ะ ต่อไปเป็นตัวของ โคนะครับ โค เทคบอกว่า auto vanguard นะ เลือกทิ้งการ์ดที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบนะ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือเมื่อ G unit ของคุณที่มีคำว่า Star Vader นะครับ ในชื่อพื้นฐานทำการ stride นะครับ คุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็ หนึ่ง soul charge นะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบล็อก unit นั้นนะครับ อ่ะ อีกแล้วครับ auto หนึ่ง soul blast นะครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือนะครับ ถ้าคุณมีคำว่า Chaos นะครับ ในชื่อการ์ด คุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกการ์ดหนึ่งใบจากมือตัวเองนะครับนำการ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ของตัวเองนะ ในสภาพที่ถูกล็อกนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ต้องใช้ตอน Chaos เป็นเกรดสี่เท่านั้นนะครับ เพราะมันบอกว่า อ่า hard เนาะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นการ์ดที่มีคำว่า Chaos เนาะ อ่า ก็ต้องใช้ตอนเกรดสี่เท่านั้นนะครับ ก็คือจ่ายค่า cost ของการ stride ลงมาก่อนเป็น stride ลงมาแล้วค่อยกดเทคมันนะครับแบบนี้ ก็เป็นตัวของ Chaos เดิมนะครับ ก็ auto Vanguard limit break หนึ่ง soul blast การ์ดที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับ เมื่อเอ่อไม่ใช่ดิเมื่อดิในช่วง end phase นะครับของคู่แข่งคุณนะครับ เมื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งปลดล็อกสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ retire unit นั้นและจั่วหนึ่งใบนะครับอ่า จากนั้นก็ เอ ที vanguard หนึ่ง counter blast ทิ้งการ์ดมือคุณที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบนะครับ เลือกล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ความสามารถนี้สามารถใช้ใน turn ละครั้งนั่นเองนะครับ จากนั้นก็เป็น call vanguard rear guard ขุนนางนั่นเองครับ แค่นี้แหละ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปเป็นตัวเกียร์สองก็เป็น โฟตอนนะครับ ถ้า คู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับ เราสามารถล็อกได้อีกหนึ่งใบนะครับ อ่า เมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard เนาะ อ่าโอเคครับ ตัวโฟตอน จากนั้นก็เป็นตัว boost หลังได้นะครับ เทคบอกว่า auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดจนจบ turn นะ มันได้รับความสามารถก็คือ auto นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับ ถ้า การโจมตีครั้งนั้นเป็นการโจมตี vanguard นะครับ คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับ ถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกได้นะครับ unit นี้พลังโจมตีบวกห้าพันจบการต่อสู้นะครับ จากนั้นก็ call rear guard gen หนึ่งนะ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับ unit นี้ได้รับความสามารถ boost นั่นเองนะครับ ก็ ใช้ตอนลงมาก็ ใช้ตอนลงนะครับใช้เทคตอนลงก็คือมันได้รับความสามารถก็คือ เวลามันตีหรือ boost เนี่ย เราจะเออีฝ่ายเนี่ยจะเลือกว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ ถ้าไม่ล็อกมันจะบวกห้าพันนะครับ อ่า หลังจากนั้นเวลาเราใช้เสร็จใช่ไหมเราก็สามารถย้ายไปด้านหลังเพื่อน boost ได้นะครับตอนนี้ ต่อไปเป็นตัว promo นะ มิวเลตันนะครับ ก็ บอกว่า auto สอง counter blast การ์ดที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะ คู่แข่งเลือกการ์ด อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่คู่แข่งเลือกการ์ดนะครับ อ่า และคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งช่องนะครับ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบนะครับนำและนำการ์ดใบนั้น ลงช่อง rear guard นะครับ ในสภาพล็อกนั่นเองนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเป็นตัวอ่าขุดหลุมมาล็อกนะครับ ก็บอกว่า auto หนึ่ง counter blast เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard เป็นเกียร์สามหรือสูงกว่าที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกการ์ด หนึ่งใบจาก drop zone ตัวเองนะครับนำการ์ดใบนั้นมาวางไว้บนช่อง rear guard ในสภาพล็อกนะครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน นะครับจนจบ turn จากนั้น ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่สองใบหรือมากกว่าครับ unit นี้พลังโจมตีบวก สามพัน อีกจนจบ turn นั่นเองนะครับ ก็ตีหมื่นห้าเลยนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นตัวใหม่นะครับ บอกว่า auto rear guard นะถึง soul blast retire unit นี้นะครับ เมื่อจบ turn ของคุณนะ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็คู่แข่ง เลือกล็อก rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับ อ่าจากนั้นเทคล่างครับก็ auto rear guard นะ gen two นะหนึ่ง counter blast ไม่หนีโจมตีนะครับ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบนะครับ คู่แข่งสามารถนำการ์ดใบนั้นมาวางบนช่อง rear guard ในสภาพล็อก อ่าได้นะครับ ถ้าคู่แข่งไม่นำการ์ดมาวางไว้นะครับ คุณจะได้จั่วหนึ่งใบและพลังโจมตีมันจะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับอ่า เคเกรดสองหมดแล้ว ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่ง ก็เป็นตัว boost hit omega lock ครับ ก็เป็น auto rear guard gen หนึ่งนะ เมื่อ unit นี้ boost ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกสองใบหรือมากกว่า พลังโจมตีมันจะบวก สี่พัน จบการต่อสู้นะครับ เมื่อจบการต่อสู้นั้น ถ้าการโจมตีนั้น hit vanguard สำเร็จก็คู่แข่งเลือกการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ การ์ดใบนั้นจะไม่สามารถปลดล็อกได้ใน end phase ถัดไปของคู่แข่งก็โดน omega lock นั่นเองครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็น พี จี ครับ พี จี ก็บอกว่า auto ทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian จากมือ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก unit ของคุณที่มีคำว่า Star Vader นะครับ ในชื่อการ์ดหนึ่งใบนะครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกสามใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้โอเค อ่ะต่อไปเป็นตัวเกรดหนึ่งนี่นะครับ ก็บอกว่า entity rear guard นำมันเข้า soul นะครับ ถ้าเป็นการของคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดก็ อ่า แล้วก็คู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับ ก็เอามันเข้า soul เราจะได้หงาย dam สอง soul charge สองนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นทิ้ง stride นะครับ ทิ้ง stride ทิ้ง stride ก็บอกว่า con มือนะครับ ถ้าเป็นการคุณมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด ในขณะที่เราทำการ stride นะ unit ที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับ อ่า คุณสามารถทำให้การ์ดใบนี้เกียรดสามได้นะครับ อ่าไม่ใช่ ไม่สามารถทำ อ่า เป็น คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ในฐานะเกียรดสามได้นะครับ จากนั้นก็ auto หนึ่ง soul blast เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือเพื่อเป็นค่า cost ของการ stride ถ้าเป็นการคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อพื้นฐานนะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ดูการ์ดเจ็ดใบบนสูงกองการ์ดนะครับ แสดงการ์ดที่มีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ จากนั้นนำขึ้นมือนะครับ และสับกอง อ่า ต่อไปเป็นเกียร์หนึ่งอีกใบนะครับ ก็ บอกว่า auto rear guard นะ เมื่อ unit นี้ boost ให้ unit ที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดนะครับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่สองใบหรือมากกว่า สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งใบนะครับ อ่า ไม่ใช่ดิ สามารถจ่าย ไม่สามารถจ่าย cost อ่า คุณสามารถ จั่วหนึ่งใบได้ ถ้าทำก็เลือกการ์ด เลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับ และ unit นี้พลังบวกสองพันจนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับ โอเค มาที่เกรดศูนย์ก็เป็นดอยัสโซนะครับสามพันคิสตาร์เวเดอร์ แล้วก็ heal trigger ถูกใช้เป็นค่า cost G Guardian บายตัวเองบาย heal drop zone ไปอื่นนะครับเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge นั่นเอง ต่อไปก็เป็นคี บนกล่องครับก็บอกว่า Entity rear guard นะนำอยู่นี้ไปวางไว้บนศูนย์กองการ์ดคุณนะครับสับกองการ์ดคุณนะครับถ้ามันการมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด และคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับเลือกล็อกการ์ดในแถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบนะครับอ่าเลือกล็อก rear guard ในแถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบนั่นเองครับ คาร์บอนก็บอกว่า Entity rear guard นะนำมันเข้า soul นะครับถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกเอ้ยมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับ โอเคถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด อ่าที่ไม่ใช่ตัวของคาร์บอนนะครับไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดนะครับคลองช่อง rear guard และสับกองการ์ดคุณนะครับอ่าโอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่ combo deck นี้นะก็ เล่นค่อนข้างจะง่ายนะมันเล่นเป็นการกระชากมือซะส่วนใหญ่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกันที่แนวทางการเล่นนะครับอ่าโอเคครับเรากลับมาดูกันในแนวทางการเล่นของ Star Vader Chaos เนาะก็ ขึ้นไปเกรดสามไคซินะเราเข้าช่อง van เราจะล็อกตอนนี้เลยก็ได้นะหรือจะอ่าไม่ล็อกก็ได้นะแล้วแต่นะจะล็อกตอน stride ก็ได้นะครับแล้วแต่ ก็โอเคครับก็เข้าช่อง van นะครับ counter blast อีกฝ่ายแล้วล็อกการ์ดตัวเองหนึ่งใบนะครับจากนั้นก็ทิ้ง stride นะครับก็ ทิ้ง stride ไปนี้นะครับอ่าโอเค ลงเป็นตัวอะไรเป็นอัสธานีนะครับอ่าเราจะใช้ต้นเกมเป็นตัวนี้เพิ่มมือนะครับตัวนี้เทคตัวของทิ้ง stride ครับ soul blast นะครับ van ไป Chaos เปิดเจ็ดหา Chaos นะครับ อ่ะก็เอาตัวนี้ขึ้นมือ สี่ห้า หกเจ็ดนะครับอ่ะก็ พอเวลาตัวใหม่มันได้ทิ้งนะครับเราจะได้เอ่อ เทคก็คือ soul blast อีฝ่ายเอามือตัวเองมาล็อกนะครับอ่ะโอเค ค่อนข้างจะคุ้มเนาะ ก็ใช้ตัวของคาร์บอนยัสโซ เกณฑ์หนึ่งเอาเป็นตัวอะไรก็คืนค่าคอสเลยตัวนี้นะครับดีสุดเป็นตัวคืนค่าคอสให้เรานะครับ จากนั้นก็ลงตัว อ่ะไปนี้แหละเกรดสองไปนี้ครับ ช่วยในการเอ่อเพิ่มมือให้เราก็ได้นะครับหรือ เพิ่มการเอ่อการล็อกอีกฝ่ายก็ได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยดีดีมากๆนะครับ ก็ ลงตัว promo ไปนะครับก็ counter blast สองเลือกช่องว่างอีกฝ่ายหนึ่งช่องนะครับคู่แข่งเอามือมาล็อกนะครับอ่าโอเคใช้ตัวของอัสธานีครับตอนนี้แหละ soul blast หนึ่งนะครับหงายตัวมันเองนะครับอ่าหงายอะไรก็ได้จริงมันหงายอะไรก็ได้เป็น Chaos นะครับก็หงายการที่เราไม่ใช้อย่าง อ่าโอเคสมมุติผมไม่ใช้ Universe ตานี้ก็หงาย Universe ไปครับ ก็อีฝ่ายก็ล็อกการ์ดตัวเองสองใบถ้าล็อกไม่ได้เราได้จั่วสองครับ unit สองตัวบวกสองพันนะครับ สองใบนี้นะครับ จากนั้นก็ลงตัวกิจ อ่ะหนึ่งใบนี้ใช้ตัวนี้เข้า soul นะครับ มันจะเป็นหงาย dam สอง soul charge สองครับอ่าไปคืนค่า cost นะครับ จากนั้นก็ใช้ van เปิดไปเลยครับ อ่าโอเคใช้มันเปิดไปเลยครับก็พอ deck เรามันเป็นคีย์กับดอเนาะก็ใช้มันเปิดได้นะครับก็ได้ได้ไม่มีไรได้ไม่มีไรนะครับ โอเคครับจากนั้นใช้ตัว นี่บูตตีนะครับตัวนี้มันมีอยู่ สองพัน นะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่น นะครับจากนั้นตัวนี้บอกว่าถ้า มัน boost นะครับถ้าคู่แข่งมีการที่ถูกล็อกเอ้ยคู่แข่งอ่ะมีการที่ถูกล็อกอยู่สองใบนะครับมันจะบวก สี่พัน จะเป็น boost หมื่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่าโอเคจากนั้นตัวนี้ตีครับเทคมัน หนึ่ง counter blast ครับคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบอ่าสามารถนำมาล็อกได้นะครับถ้าคู่แข่งไม่เอามาล็อกเราได้จั่วหนึ่งแล้วมันจะบวกหมื่นครับจากหมื่นหนึ่งก็จะกลายเป็นสองหมื่นหนึ่งครับ ก็โอเคถ้าคู่แข่งไม่เอามือล็อกก็ได้จั่วธรรมดาครับ จบ turn นะครับ ไม่มีไรครับจากนั้นเวลาปลดล็อกก็ยิงจั่วธรรมดาของเราครับ อ่า แต่แน่นอนไซส์สองเล่นเป็นไรเป็นเดดรูทนะครับเล่นง่ายสุดก็ได้เป็นเดดรูทนะครับ ก็ทิ้งเกียร์สามเป็นทิ้ง โคใบใหม่นะครับโคทิ้งโคนะครับก็อย่าเพิ่งใช้นะครับก็ไซส์ลงมาก่อน เป็นเดดรูทนะครับ ก็จะล็อกของที่ฐานก็ได้ไม่ล็อกก็ได้แล้วแต่นะครับจะไปบวกพลังให้ข้างนี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ หนึ่ง soul blast ของตัวเกียร์สามใบใหม่ครับอีกฝ่ายเอามือมาล็อกนะครับหนึ่งใบก็โดนมาล็อกหนึ่งใบแล้วนะครับจากนั้นก็ ใช้ตัวของเดดรูทต่อครับ หนึ่ง soul blast นะครับหงายการ์ดที่คว่ำเป็น G โซนหนึ่งใบก็หงายตัวที่เราไม่ใช้อย่าง Universe ไปนะครับหรือหงายเดดรูทของมันตัวมันเองก็ได้แล้วแต่ครับ อ่าดอกมือหนึ่งใบด้วยนะครับก็ อ่ะจะทิ้งเป็นตัวนี้ซ้ำก็ได้นะให้อยากล็อกแบบบอร์ดมันมืดๆอ่ะใช้ตัวนี้ซ้ำก็ได้นะครับอ่ะหรือเจ็บไว้ใช้ข้างหน้าก็ได้อ่ะโอเคแต่ผมจะทิ้งครั้งนี้เลยเนาะก็เหมือนเดิมครับ ถูกทิ้งนะถ้าฮาร์ดมี Chaos ก็ soul blast เอามือมาล็อกหนึ่งใบนะครับ เดรูทก็อ่า ถ้าอีกฝ่ายมี dam สี่ใบหรือต่ำกว่าครับก็เอาการ์ดที่ถูกล็อกหนึ่งใบเข้า dam ในสภาพคว่ำนะครับ อ่ะลงเกียร์สองมา เทคตัวนี้ก็ได้เข้าช่องเรียนได้รับความสามารถถ้าอีกฝ่ายไม่มีการ์ดที่ สามารถล็อกได้นะมันก็จะบวก ห้าพัน นะเวลามัน boost หรือตีนะครับก็ใช้เดรูทตีไปก่อนนะครับ อ่าโอเคได้ไม่มีไร ไม่มีไรครับ ฮิวพลังนะก็ฮิวพลังข้างนี้ครับเพราะข้างนี้พลังมันจะน้อยกว่าอีกข้างหนึ่งครับก็ฮิวพลังนะครับ จากนั้นใช้ข้างนี้ตีนะครับ ก็มันจะเป็น boost หมื่นหนึ่งนะครับ boost หมื่นหนึ่งบวกหมื่นแปดเนาะก็เป็นหมื่นเก้า ก็เป็นสองสี่นะครับตัวนี้ตีนะครับกดเทคเหมือนเดิมครับ counter blast ถ้าอีกฝ่ายไม่เอามือมาล็อกเราก็ได้จั่วหนึ่งใบบวกหมื่นนะครับตัวนี้ โอเคครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็ stride out รับ dam นะครับ จะเอาตัวนี้เสียบทิ้งเลยก็ได้นะเพราะเราลงมาเป็นตัวใหม่เนาะก็เสียบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับแบบนี้ ก็พออีกฝ่ายปลดล็อกการ์ดมาประมาณที่เราดึงมืออีกฝ่ายได้มาประมาณห้าใบเนาะเราก็จะใช้ตัวของ กูบอลนะครับก็ ในการล็อกเพิ่มนะครับทำให้อีกฝ่ายปลอดดำแล้วก็บวก rear เรานะครับบวกพลัง rear เรานะครับก็ stride ไปนะครับ โอเค stride นะครับ ใช้เป็นตัวกูบอลนะครับหรือจะเล่นเดดรูทต่อก็ได้ให้อีกฝ่ายมันแดมน้อยก็เล่นเดดรูทนะครับลากมือมาเรื่อยๆเนาะ เทคของทิ้งไซด์เนาะเป็น Chaos soul blast เปิดเจ็ดหา Chaos นะครับ หกเจ็ดไม่เจอนะครับสับกอง อ่าโอเคต้องมีตัวเกรดหนึ่งไปนั้นด้วย อ่าพยายามรักษาเกรดหนึ่งไปนี้ไว้ใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับตัวตัวนี้ลืมลืมก็ อ่ายัด ไงสอง soul charge สองนะครับตัวนี้ อ่า จากนั้นครับใช้ตัวเอ่อตัวโปรโมก็ได้หรือตัวขุดหลุมก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้เรา ถ้าอยากดึงมืออีกฝ่ายก็ใช้เป็นตัวโปรโมนะครับแต่ถ้า อยากได้พลังใช้เป็นตัวขุดหลุมนะครับตัวนี้ก็ counter blast เอาหลุมอีกฝ่ายมาล็อกหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ตัวนี้มัน boost ได้แล้วไม่มีปัญหานะครับ ก็ อ่ะบวกสามพันนะครับจากนั้นถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดล็อกสองใบก็บวกอีกสามพันนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับ soul blast งั้นตัวมันเองครับ อีกฝ่ายเลือกล็อก rear guard ตามจำนวนการ์ดที่หงายในบน G โซน เรามีห้าใบก็ล็อกห้าตัวนะครับจากนั้นก็พลังโจมตี rear guard แถวหน้าที่มีคำว่า Star Vader เนี่ยจะบวกพลังตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งนะใบละ สามพัน นะครับค่อนข้างจะแรงเลยนะครับก็ เอา van เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ unit unit ก็ตัวมันก็บวกนะครับก็ตี ได้ครับ ได้อ่ะขี้พลังก็ขี้พลังข้างนี้ก็ได้ นี่นะครับ จากนั้นก็เอาข้างนี้เปิดนะครับเหมือนเดิมครับ counter blast ก็อีกฝ่ายเลือกเอามือมาล็อกถ้าไม่ล็อกมันก็บวกหมื่นจั่วนะครับก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จน กระทั่งปิดอีกฝ่ายได้ก็ใช้เป็นตัวกูบอลสลับกับเดดรูทครับอ่าใช้เป็นตัวกูบอลนะครับสลับกับเดดรูทไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนี่ผมสะอื้นนะไม่ใช่อะไร <laughs> ก็เล่นแบบนี้ครับ pattern board เราก็จะประมาณนี้ก็ มันจะมีตัวเกรดสองเราจะค่อนข้างจะตายบ่อยครับประมาณว่าใช้ตัวนี้เสร็จใช่ไหมใช้เทคของตัวขุดหลุมเสร็จก็เอามันไปเสพทิ้งนะครับ turn ต่อไปก็ลงสลับกันไปนะครับก็เป็นตัวลากมือนะครับแล้วก็ พอใช้ลากมือเสร็จเสพทิ้งนะครับแล้วก็ลงมาเป็นตัวของขุดหลุมต่อนะครับมันจะสลับอย่างเงี้ยสลับแบบเลนหนึ่งจะ แบบ boost boost สลับเงี้ยสลับตีใต้เอ้ยสลับนะครับใช้เทคเสร็จสลับแล้วก็เสพใต้สลับเสพใต้ครับจะเหลือไว้ข้างเนี้ยข้างนี้ค่อนข้างได้เล่นบ่อย <coughs> บ่อยนะครับ ก็ตี counter blast ถ้าอีกฝ่ายไม่ลากมือบวกหมื่นนะครับก็ แน่นอนนะครับถ้าไม่ลากมือก็ต้องการมือนะครับในการการ์ดตัวนี้นะโอเค อ่ะถามว่าตัวนี้เอามาใช้อะไรก็ใช้ตอนที่เรามีเกียรติสามใบใหม่บนมือเยอะๆนะครับ เอ่อก็เวลามัน boost เนาะถ้ามีการ์ดล็อกสองใบนะครับมันจะบวก สองพัน แล้วเราก็ สามารถจั่วหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งมือตัวเองหนึ่งใบนะครับอ่าโอเคต้องทิ้งมือก่อนนะครับพลังมันถึงจะบวกนะตัวนี้ อ่าโอเคครับสำหรับ deck ของ Chaos นะครับอ่า Star Vader สาย Chaos ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับอ่าโอเค G โซน มันจะโดนแสงนิดนึงนะครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ใครอยากขอ deck list อะไรก็ขอมาได้นะอยากเห็น deck วี เอส อะไรก็ขอกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเหลือ Star Vader อีกสายหนึ่งซึ่งเป็นคลิป Star Vader พิเศษนะน่าจะเป็นสายพิเศษซึ่งคนปกติเขาน่าจะลืมตัวนี้ไปละเอ่อเป็นสาย Infinite Zero นะครับก็เป็นตัวที่ทำให้เอ่อ deck Star Vader หรือ deck Link Joker ของเราเนี่ยมีตีลุกนะครับ <laughs> มันเป็นเป็นการตีลุกที่ค่อนข้างจะแปลกนะแล้ว deck มันค่อนข้างจะเล่นยากแต่ถามว่าเออมันสนุกไหมมันเล่นสนุกนะตัว deck นั้นอ่ะ เพราะมันมันเล่นยากมันเลยสนุกนะครับ <laughs> มันจะเป็นการเอ่อวนตีเนาะของตัวเกรดสามนะครับ Infinite Zero กับ Infinite Zero อีกร่างหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำมาให้นะเป็นคลิปพิเศษเนาะคลิปพิเศษของ deck Star Vader นะครับเดี๋ยวส่วนพวกตัวของ อ่าตัวเกริออสมั้งอ่าไอตัวที่มันเวอร์เอ็นอ่ะไอตัวที่มันทำเวอร์เอ็นได้นะ เหมือนได้ข่าวว่ามันจะรีในกล่องอะไรสักอย่างนี่แหละในช่วงซัมเมอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเห็น อ่าหลุดๆมาอยู่นะมันจะรีพวกของ reverse มาแล้วก็รีเป็นพวกของเกดิออสมาเป็นสภาพ full art อะแต่ผมไม่รู้ว่าด้านในกล่องมันจะมีอะไรแต่น่าแต่ตัวพวกนั้นน่าจะเป็นหลังกล่องนะครับเหมือน ชุดของซัมเมอร์ที่เป็นพวกแบบ promo ด้านหลังอย่างเอ่อเพลมูนเพลมูนกับแกนบูเนาะก็เป็นตัว promo นะครับที่หายากๆหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่รีแล้วมันหายากมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากให้เขารีมาขายอีกครั้งนึงนะเพราะว่าอยากได้ตัว promo ด้านหลังอยู่ก็อยากมาจัด deck ของเพลมูนกับแกนบูด้วยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นตัวของหลังจากจบลิงก์ก็ได้เป็นตัวของไดเมนนะครับแล้วค่อยเป็นตัวของคันเขียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย